สโมสรอินทรีเพื่อนตำรวจได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการฟุตบอลไทย โดยเป็นสโมสรระดับต้นๆ ที่มุ่งเน้นการพัฒนานักเตะเยาวชน เพื่อสร้างเด็กรุ่นใหม่มาทดแทนนักเตะรุ่นพี่ สโมสรอินทรีเพื่อนตำรวจได้เจรจาเป็นพันธมิตรกับสโมสรลูกอีสานการบินไทย ในลีกดิวิชั่น สอง โซนภาคกลางตะวันออก โดยนำกำลังนักเตะเยาวชนที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่โรงเรียนสวนกุหลาบปทุมธานี ชุดแชมป์กีฬาเจ็ดสีแชมเปี้ยนคัพ สองพันสิบสอง ภายใต้การคุมทีมของโค้ชเปิ้ลวรพันธ์ตุนต้น สโมสรลูกอีสานการบินไทยเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบสอง และจบฤดูกาลลงด้วยอันดับที่ สิบห้า จาก สิบแปด ทีมของตารางในโซนกรุงเทพปริมณฑล แต่สิ่งที่โดดเด่นและเป็นที่น่าจับตาก็คือ การพัฒนาฝีเท้าของบรรดาเหล่านักเตะเยาวชนที่ฉายแววอย่างเห็นได้ชัด ในฤดูกาล สองพันสิบสาม สโมสรลูกอีสานการบินไทย ได้ย้ายมาอยู่ในโซนภาคกลางตะวันออก ซึ่งได้สร้างผลงานและโชว์ฟอร์มได้เป็นที่ประทับใจ จนสามารถขึ้นมาอยู่ในอันดับต้นๆของตาราง ซึ่งไม่ยากต่อการลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีก
ตั้งแต่ปีที่แล้วรับนโยบาย จากทางผู้ใหญ่อินซีแล้วก็ได้ได้ทำ เอ็ม โอ ยู กันกับลูกอีสานการบินไทยเพื่อพัฒนาเด็กขึ้นสู่ชุดใหญ่ ตั้งแต่แรกๆเราเราเราเริ่มเตรียมพร้อมตั้งแต่ประสบการณ์ปีแล้วแล้วก็เด็กมีความมุ่งมั่นตั้งแต่สร้างฟิตเนส สร้างกำลังสร้างประสบการณ์แล้วก็สร้างจิตใจที่แข็งแกร่งให้เด็กผมว่าตัวนี้เป็นเป็นเป็นการพัฒนาที่ที่ประสบความสำเร็จครับผมว่าผมเชิญชวนให้ทุกคนที่ที่ยังมี จิตศรัทธาในในกำลังลูกอีสานแล้วก็อยากเห็นพวกเขา สร้าง ความสำเร็จให้ให้ลูกอีสานแล้วก็ทีมชุดใหญ่เพราะฉะนั้นผมขอ ฝากพี่น้องทุกคนให้มาเชียร์และเป็นกำลังใจให้น้องๆครับ
สโมสรลูกอีสานการบินไทยเติบโตมาในรังของอินทรีเพื่อนตำรวจ ซึ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาเยาวชน โดยทางสโมสรได้เสริมสร้างเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬา ดูแลเรื่องของที่พักอาหาร และสถานที่เรียนให้กับน้องๆ รวมถึงการจัดตารางการเรียนที่ไม่เป็นอุปสรรคต่อการมาซ้อมและการแข่งขัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การปลูกฝังระเบียบวินัย และการพัฒนาฝีเท้าให้กับเยาวชนเหล่านี้ได้เติบโตและมีอนาคตที่ดีในวงการลูกหนังไทยต่อไป
สำหรับความร่วมมือกันระหว่างทีมอินซีเพื่อนตำรวจกับ ทีมลูกอีสานการบินไทยนะฮะก็มีมากันนี้เป็นปีที่ปีที่สองแล้วฮะ ทางเริ่มเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจากจุดประสงค์ที่ทางสโมสรอินทรีเพื่อนตำรวจเนี่ยมีมีนักฟุตบอลเยาวชนที่ค่อนข้างเยอะนะฮะ จากโครงการ Academy ของเราเนี่ยทางทางสโมสรเองก็ต้องการ หาเวทีให้กับน้องๆเนี่ยได้ ได้เล่นฟุตบอลเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าดิวิชั่นสองเนี่ยเป็นลีกที่เหมาะจะให้น้องๆเนี่ยได้ทำการฝึกปรือฝีมือนะฮะวิชาและทางเราก็ได้ไปทำความรู้จักกับทางสโมสรลูกอีสานการบินไทยซึ่งทางผู้บริหารเองคุณอนุชาเองก็มีวิสัยทัศน์ที่คล้ายคลึงกันคือต้องการที่จะพัฒนาเด็กเยาวชนเชื่อมั่นในในในการบริหารจัดการของของทาง สายกีฬาของอินทรีเพื่อนตำรวจมันก็เลยเป็นการผสมกันที่ลงตัวระหว่างสองสโมสรแล้วเราก็ต้องต้องยอมรับว่ามีความสัมพันธ์กันที่ดีแล้วก็มีการร่วมงานกันเป็นอย่างดีนะฮะซึ่งก็เลยทำให้ปีนี้เนี่ยทางลูกอีสานก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอย่างมากนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ ผ่านเข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนแล้วนะฮะหลังจากที่ชนะ ทีมมาตาพุทธนาวิกโยที่สามประตูต่อศูนย์แค่ได้ไปสัมผัสแชมเปี้ยนส์ลีกได้ไปเจอทีมใหญ่ๆในในภูมิภาคอื่นๆได้มีการเดินทางได้แข่งในแมตช์ที่มันกดดันเนี่ยก็ถือเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าของน้องๆซึ่ง จะทำให้น้องๆเนี่ยพัฒนาขึ้นมาอีกนะฮะแล้วก็อนาคตก็จะได้เป็นกำลังสำคัญของของชุดใหญ่ต่อไปครับ
ปัจจุบันทางสโมสรได้มีนักเตะที่เป็นผลผลิตของทีม โชว์ผลงานเข้าตาจนสามารถเลื่อนขึ้นไปเล่นในไทยพรีเมียร์ลีก สังกัดทีมสโมสรอินทรีเพื่อนตำรวจ อย่างพินโยอินพินิจซึ่งนับว่าเป็นความภาคภูมิใจของทั้งตัวนักเตะและสโมสร นอกจากนี้ยังมีอีกหลายๆคนที่มีการพัฒนาฝีเท้าและโชว์ฟอร์มโดดเด่น จนเข้าตาโค้ชใหญ่อย่างโค้ชวังธวัชชัย ดำรงอ่องตระกูล